สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้เราอยู่ที่นี่เลย ตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำดอนหวาย เรามาอีกหนึ่งรอบ นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชม นะคะ พาเข้าไปชมในตลาดน้ำดอนหวายกันนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาแต่ส่วนใหญ่น่าจะเคยมากันเยอะแล้วเนาะ อ่ะตามป้าพรมาเลยนะคะ อย่าลืมเข้ามาชมนะคะ ให้กำลังใจป้าพรโดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครเข้ามาครั้งแรกอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ คุณผู้ชม ไป นี่เลย ตลาดน้ำดอนหวาย ขนมเยอะ ขนมอย่างเยอะเลยค่ะ ที่ปากทางเข้านะคะ
สำหรับซองจตุปัจจัยบนศาลาประชาศรัทธานะขึ้นไปด้านบนได้เลยนะ
คุณผู้ชมคะ ตอนก่อนป้าพรมาไม่ได้เข้าทางนี้นะเลยงงเลย เลยงงเลยทางนี้เข้าผ่านวัดดอนหวายนะคะคุณผู้ชม
สำหรับสังฆทาน สำหรับคุณโยมทุกท่านที่เดินทางมาแล้วต้องการเข้าห้องน้ำห้องสุขา
สาธุ
ห้องน้ำห้องสุขานั่น
สาธุนะคะสาธุ
นะก็มีห้องน้ำห้องสุขาบริการฟรี
ทางนี้มันต้องผ่านวัดดอนหวายเรา
นะให้กับนักท่องเที่ยวผู้มาจับจ่ายใช้สอยนั้น
คราวที่แล้วเราไม่ได้มาแถบนี้ เราก็เลย เราก็เลยงง
นะมีทั้งด้านนอกมีทั้งด้านใน นะด้านในนี่ก็อยู่แนวตลาดด้านทิศเหนือ เดินไปทางทิศเหนือจากศาลาประชาศรัทธาผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ไปก็เลี้ยวขวาไปเลยห้าสิบเมตร
ไป
เลี้ยวขวาไปห้าสิบเมตรนะคุณโยมนะ
เข้าทางไหนก็ไปด้วยกันเราก็ไม่รู้หรอกอ่าเดินไปเถอะ
จะมีห้องน้ำอยู่สองฝั่งคลอง
นะคะ คุณผู้ชม
มีสะพานเดินข้ามแต่ก็จะมีห้องน้ำอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกหนึ่งชุด
แดงไปทางไหนก่อน
ไหนก่อน
ฝั่ง
โอ้
ด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงศาลาแก้ว
ก็ทางนี้มันก็ไปทางทางที่เราเข้ามา
ไม่ไม่
ฟรีนะฟรี ฟรีของฟรีไม่ใช่ไม่สะอาดนะของฟรีที่ดีนะสะอาดสะอาดเลย
นะคุณผู้ชมคะ มาทางนี้เราเลยงงเลยเราไม่เคยเข้ามาทางนี้
นะ มีความสะอาด
แต่ว่าก็มันน่าจะเข้าได้หลายทางอยู่นะคะคุณผู้ชมคะ
ที่ที่บริเวณนะ ความในน้ำนั่นนะมีความสบายใจนะมีความสุขใจ นะ ก็สะอาดก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดดูแลความเรียบร้อยความสะอาดสะอาดในตลาดอยู่ นะก็ดูแลตลาดน้ำทุกที่ที่
ถ่ายไปเลย เขาก็
มี
เอ๊ะเมื่อ
ถ่าย
ห้องน้ำตั้งอยู่ห้องน้ำสำคัญจริง
คราวที่แล้วเรามาเรามันเริ่มตรงไหนก็ไม่รู้
ต่างคนต่างกิน
ที่ไม่ใช่ครับ
เขาบอกใช่ไหม
มันไม่เขาบอกเราก็ดูลักษณะอย่างเงี้ยมันต่างคนต่างกินใกล้ก่อนอันนู้นแม่น้ำ
อุ้ย ส้มโอสองลูกร้อย
พันอะไร
ไม่รู้
เขาน้ำผึ้ง
ข้าวน้ำผึ้ง
นู่นถ่ายก่อนนู่นนู่นตลาดน้ำเขาอยู่ใกล้ริมแม่น้ำ
อ่ะเดี๋ยวไปดูตลาดไปดูตลาดน้ำกันค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวป้าพรพามาดูตลาดน้ำหน่อย อ๋อ ก็คือให้อาหารเอาให้อาหารปลาค่ะคุณผู้ชม ซื้อขนมปังมาปลาตัวใหญ่มาก
เนี่ยมีแพอาหาร
ไม่ไม่ใช่แพ
อันนี้แม่น้ำนครชัยศรี
แพนี่แพเขา แพล่อง มีเก้าอี้นั่งแพล่อง
นู่นแพสินสมุทรนู่น
อ๋อแพสินสมุทรอันนู้นเป็นแพอาหาร
แพอาหารอันนี้จะเป็นเรือ
เรือที่เขาล่องไป
เรือที่พาล่องแม่น้ำท่าแม่น้ำท่าจีนอันนี้คือแม่น้ำท่าจีนนะ
แม่น้ำท่าจีน
หูนั่นปลาอะไรเผือกอ่ะ เออปลาสวายเผือก
ปลาสวายปลาสวาย
ปลาสวายเผือกมีอยู่ตัวเดียวนะสวยด้วย น่ะ
ที่เห็นอยู่นะ
เอออยู่แถวนี้นะอย่าออกไปข้างนอกนะแก
เขาคงฟังรู้เรื่อง
อยู่ อยู่แถวหน้าวัดนี่นะอย่าออกนอกแนวนะ
อ่ะให้นกให้นกพิราบก็ได้
อ่ะไปเข้าข้างในตลาด
ไป
เนี่ยมีพื้นที่ ทางเดินเลาะริมแม่น้ำพักผ่อนแห่ท่าจีนก็มี
ตียาวเลย
อืม
ตียาวคิดเลย
อืมมียาวเลยเข้าล่องใต้แล้วก็วน
ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะคุณผู้ชมคนเยอะ คนเยอะจะมองไม่ค่อยเห็นของนะอ่ะ เดี๋ยวเราดูผลไม้ก่อนเลย
มา
พุทราจีนนมสด
ต้องทำยาวๆไหม
ฮะ
ให้พ้นหัวคนนะ
ยังไงคนมันก็เยอะอยู่ดี คนเยอะแล้วมันไอ้นี่ไง มะม่วงเบาแช่อิ่มไข่เยอะด้วยซื้อไปฝากลูกค้ามะม่วงเบาแช่อิ่ม
หืม
นี่ขาออกป่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะอืม มะม่วงแผ่น โซนนี้จะมีเรื่องพวกผักสดลงมารวมมาด้วยนะคะ คุณผู้ชม น้ำพริกน้ำพริกหน่อไม้ ทองยอด ทองยอดจิ๋วดูดูทองยอดจิ๋ว ซื้อข้าวหมากปะ
หืม
ข้าวหมาก อะโวคาโด
เนี่ยทุเรียน
อะไรของเขาไม่ใช่แล้วนะ
จับภาพให้ดูหน่อยดิทุเรียนเนี่ย
จากออสเตรเลียค่ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆ หกร้อยบาทห้าร้อยบาทถาดใหญ่ๆนะคะหกร้อยบาทเท่านั้นห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
เนี่ยทุเรียน อืม
พิเศษให้สี่ร้อยหกร้อยเลือกได้นะคะสัมผัสได้
โอ้โห
สนใจอะไรสัมผัสได้นะคะ
อ๋อลดจากราคาป้ายห้าสิบบาท
อืม
คือทุเรียนเนี่ยเขาติดป้ายไว้เท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมลดจากป้ายมาห้าสิบบาท อ่ะไปต่อ ผลไม้ทั้งนั้นเลยผลไม้เยอะมากอะคุณผู้ชม มะเฟืองหวานลูกสวยจัง สละลอยแก้ว
สละทรงเครื่องสละลอยแก้วสละสดจ้าพุทราจีนหวานกรอบจ้า
แต่มันก็มีของถุง
อืม
ขวา
มันมันสายไปแล้วมันเวียนหัว หมดละ ไป
ดูได้ถามได้นะคะ
เอ๊ะแพงนะที่เรามากินใช่ปะ ขาหมูอืม
โลเหรอ
อืมใครบอก ขาหมู
มันรู้ปูอะไรวะ ที่โก
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย ก็ต้องก่อนหน้านี้อ่ะก่อนหน้าไปทางนู้น
อ๋อแสดงว่าตลาดเมื่อกี้เนี่ยเป็นที่ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่นี่คือตลาดเดิมที่เมื่อก่อนมา
ใช่ใช่ เป็ดพะโล้น่ากินมากเป็ดพะโล้ หมูกระจก
ค่ะได้ลูกค้าไปของนึ่งด้วยของทอดด้วยก็เลยต้องเอามาทำให้สองแบบนี้ อ๋อไม่ได้ค่ะร้อยหมูมีค่ะ ร้อยหมูเล็กกว่านะพี่เนี่ยไซส์เล็กกว่านะคะต่างกันเลยค่ะ
หยิบทองหยอด หาไม่เจอช็อกโกแลตแบบนี้ ขนมปัง ขนมปังกรอบนมสด ปลาทูอะปลาทูแมวอะ แพ็คละร้อยมั้งแพ็คเท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งจ้ะ
เป็นเจ้าของครองใจ
แต่มันก็ได้เท่าไหร่เนี่ย
อร่อยนะ
สิบตัวเหรอ
ค่ะ
ได้สิบตัว
สิบตัว
ไปตามสายลม
ไม่ไม่ไม่ดูดูก่อนอันนี้เท่าไหร่
อันนี้หกสิบ
ชมสมเป็นกุหลา
เอาไหม
เอาสิเอาก็เอาสิเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่คะ
นี่ก็ได้ เดี๋ยวเราซื้อปลาทูนะคะ คนด้วยแมวด้วย
โหได้ปลาทูนั่นยังยักษ์เลย
ค่ะ
ร้อยหนึ่งเหรอ
จ้า
ได้ปลาทู
ไปฝากแมวที่บ้าน
สิบตัวนะคะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยบาท ปลาทูแท้แม่กลองนะคะ ไปต่อค่ะ
บายบาย
บายบาย โอ้ยคุณผู้ชมของกินเยอะมาก แบบนี้ ของกินเยอะมาก เอาหมูหย่องไหมหกสิบบาทพี่แดงดูข้าวต้มอ่ะ
แล้วที่นู่นเท่าไหร่ล่ะ
ถูกแพงกว่านี้ไม่มีหรอกอย่างเงี้ย มีแต่แพงๆกว่านี้ เอาร้อยหนึ่งหรือหกสิบก็ได้มาที่นู่นบ้านเรามันไม่มี
ร้อยเดียวจ้า
หรือจะเอาถุงอย่างนี้พี่แดง
อ๋อนี่ร้อยเหรอ
ร้อยเดียวค่ะ
เท่ากันไหมคะอย่างนี้กับอย่างนู้นเออ
เท่ากันค่ะ
อันนี้ดีกว่ามั้ง เฮ้ยอย่างเงี้ยอันนี้หกสิบ
อืม
นี่หกสิบอ๋อหกสิบมันมี
ขายไงคะเนี่ย
ขีดละห้าสิบ
ด้านด้านหลังมีอะไรรองอ๋อแล้วก็ลองเหมือนกัน
เอาแบบถุงไหมล่ะเอาแบบถุงไหม
ฮะ
แบบถุงกลมๆเนี่ย
ครึ่งโลสองร้อยห้าสิบ
ถุงกลมๆอย่างนี้ไม่ดีกว่าเหรอหรือไงวะ
อ่ะได้ได้มันก็เขาบอกเข้ากัน
จ้าตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าหมูมันแพงมากแล้วหนูขายราคาเดิมหนูไม่ขึ้นราคาเลย
บ้านเรามันแพงไง
อ๋อหกสิบก็หอ
ค่ะ
อ่าเอาเอาเอาร้อยนึงไปเก็บให้เขา
ไม่ได้ลดค่ะขายถูกแล้วค่ะ นี่หนูขายราคาเดิมนะเพราะหมูมันแพงมาก แต่ไม่ขึ้นราคาเลยจะขายราคาเดิมๆค่ะ ได้
เดี๋ยวจะฝากเขา
น้ำไม่จ้าเลี้ยงกาแฟเย็นชาเย็นชามะนาวสั่งได้นะจ๊ะพี่ กาแฟโบราณทางนี้เลยจ้า
ไม่เป็นอย่างไม่เป็น คนเยอะนะคะท่านผู้ชมเดินลำบากนิดนึง เพราะว่า ซอยมันก็ไม่ได้กว้างเท่าไหร่
อันนี้โซนตลาดเก่า
อืมที่เราเคยเดินฮะ
เออโซนตลาดเก่านี่แหละ
โอ้โห
ยี่สิบห้าหรือ
ตรงหัวโค้งอ่ะแล้วก็เลยมาแล้วมีสองอย่าง ตรงนี้ตรงนู้น กำลังไปดู
อ๋อนี่ก็เลย เป็ดพะโล้ในโอ
เออใช่ ใช่ เป็ดพะโล้ในโอคุณผู้ชมตอนคราวที่แล้วเราก็มาชิมอร่อยค่ะ
อันอันอันนี้เป็นเป็ดพะโล้มีชื่อของที่นี่นะ
ใช่เป็ดพะโล้นายโอเปิดพิสดารนะคะเราเคยซื้อมาซื้อเอ้ยเราเคยมานั่งนั่งกินที่ร้านนะคะ สองร้อยก็ไม่แพงเนาะ
ไม่ได้ค่ะ
ป่ะ
ไม่ได้ค่ะ อุ้ย อร่อยอะค่ะอย่าเพิ่งซื้อหนู
แต่ปลายเนี่ยอร่อย
เนี่ย
ใช่ปลายเนี่ยอร่อย
เอาเอาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสิเอาสิ
เดือน
ถุงเท่าไหร่
เอามาสองร้อยหนูให้สองถุงเลย อุตส่าห์ถอยหลังกลับมาชิมหรือยัง
ถอยหลังมาแล้วคราวนี้ต้องให้สามถุง <laughs> ถุงละเท่าไหร่อะคะ
สามถุงไม่ได้เลย ถุงเดียวร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อสองถุงสองร้อยเหรอ
หนูลดให้ค่ะ ถ้าเดินกลับมาให้ชิมแล้วเดินกลับมาหนูให้
ใจดี ใจดีจัง
อร่อยไหมคะ ทานไม่หมดไม้แป้แบบนี้เข้าตู้เย็น
อร่อยสองร้อย นะคะ
อยู่ได้นานหกเดือน สองร้อยพอดีนะคะ ว้ายเงินตก
อ่า
ลูกร้อยเดียวค่ะ
อะไรอะอะไรอะ ข้าวตังข้าวตังทรงเครื่องอนุข้าว
ข้าวห่อใบบัว
มีบ้าจังค่ะชิมก่อนนะคะ
ตังทรงเครื่อง
เชิญเลยค่ะ รับเลยค่ะ ไม่นานไม่เสียนะคะ เก็บได้หลายๆวันเลยค่ะ
อ่านี่บรรดาตุ๊บตับนะคะ
บ้าจังเราอร่อยมากนะคะข้าวเหนียวหวานมันหนึบๆอร่อยค่ะ
ชิ้นละห้าบาทคุณผู้ชมไส้ถั่ว แล้วก็ไส้ถั่วดำเต๋าถั่วเหลืองกับเต๋าถั่วดำแล้วเดี๋ยวดูมีอะไรบ้างโอ้ย
อืม
ทุเรียนถั่วไข่ นี่ขนมคุณผู้ชมนี่อะไรอ่ะ โกอ่อน
ไป นี่ ได้เหรอ
อะไรดิ
ที่ไปอย่าง
โกอะไรนะโกยวนเอาเอาไปนะอันหนึ่งโกยวนเอาไปเอาโกยวนไปอันหนึ่ง
โอยวนเนี่ย
โกยวนไม่ใช่หนมไผ่ใช่ไหมอันนี้ไม่เหมือนหนมไผ่ใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนค่ะ ถ้าโกไพ่อะมันจะเป็นงาไส้มันเป็นไส้อะค่ะ จะอยู่
อ๋อนี่มีไส้ไหม
แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นลูกเกดโปะหน้ามันเป็นโกยวน
อ๋อเหรออ่าอ่าอ่า
ค่ะเป็นร้อยหนึ่งพอดีนะคะ
โกยวน
ขอบคุณมากนะคะ
สับปะรด โอ้ย <laughs> คุณผู้ชม ของกินก็มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยเยอะจนป้าป้าพองก็อดใจไม่ไหวซื้อไปหลายตังค์แล้วเนี่ย เป็ดนะคะใส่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 กล่องไว้ตั้งสองร้อยเยอะดีว่ะ ปลากายแท้ๆอีกแล้วโอ้ย ของกินมากมายไก่กองคุณผู้ชม
นี่เราออกทางเดิมนะ
ทางเดิมเหรอ
อันนี้เป็นทางทางเดิมทางเก่า
เออใช่ทางทางที่เราทางที่เราเคยเคยเข้ามาใช่ไหม
อ่ามาเมื่อครั้งที่แล้วอันเนี้ย
เออใช่
โอ้ยังมีอีกยาวเลย
ใช่
เก็บคลิปไป
อ๋อ คุณผู้ชมคะสุดยอดของความร้อนร้อนก็ร้อนนะคะ ของก็ดู
พามาชมพามาชม
ของก็ดูเพลินนะคะ มีแต่ของกินทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชม
มีทั้งของกินรุ่นเก่ารุ่นใหม่
เออคุณรุ่นเก่ารุ่นใหม่โบราณโบราณสมัยนำสมัยยุค ห้าจี กับยุคโบราณ โอ้ยมีแต่ของกินของกินนะกินทั้งนั้นเลย ไปเดินไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม
จ้า เหลือแค่นี้แล้วพี่รอบสุดท้ายจะสั่งก่อนได้
คุณผู้ชมคุณผู้ชมตามป้าพรมาเลยค่ะตามมาเลยตามมาเลย
ไข่เค็มค่ะใหม่ๆเลยค่ะแวะเข้าชิมก่อนค่ะซื้อสิบใบแถมใบนะคะใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะไข่เค็ม
ไข่เค็ม
เอาป่ะ
ไม่ยมจ้า
พี่ยังจะเอาป่ะล่ะ
ต้มมาใหม่ๆนะคะ
ฮะ
สิบใบเท่าไหร่เอ่ย
หกสิบค่ะสิบใบค่ะ
ลงละร้อยเลยค่ะพี่ทอดใหม่ๆนะคะหมูนุ่มข้าวเหนียว
ค่ะด้านนี้หกสิบค่ะด้านนี้ร้อยหนึ่งได้แถมอีกสองลูก สิบห้าแถมสองค่ะเป็นสิบเจ็ด ค่ะ
ไข่เค็มค่ะไข่เค็ม
ค่ะไข่เค็มจ้า
เอ้ย อันนี้หกสิบเหรอ
อันนี้หกสิบอันนี้ร้อยหนึ่งค่ะนี่จะลูกใหญ่ฝ่านี่ลูกเล็กขอบคุณมากนะคะ
อันนี้แถมกี่ลูก
อันนี้สิบใบได้แถมใบหนึ่ง
อ่า
และตัวนี้จะได้แถม
แถมแล้วใช่ไหมคะ
พอ
สองใบนะคะ
อันนั้นอันนั้นแถมยัง
ยังค่ะ
อ๋อ
ใส่เลยใส่แถมไปเลย
ของแถม
ใช่ค่ะ
ของแถมอยู่ข้างนอกของแถมอยู่ข้างนอก
ค่ะ
<laughs>
กลัวจะไม่ได้ของ
กลัวจะไม่
ไม่ได้หรอก
แถม
ได้ของแถมโอเคค่ะ
ไอ้ ไอ้ไอ้ที่ขายถูกอย่างเนี้ยไม่ไม่ไม่นั่นหรอกไม่จ้องหรอกจ้องไอ้ลูกเดียวนี่แหละ
ต้องใจลูกแถมเนี่ยใช่ไหม
<laughs> โอ้ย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 
ไข่เค็มค่ะใหม่ๆเลยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
หกสิบค่ะสิบใบค่ะใหม่ๆนะคะจ้า
พี่แดงรับตังค์ทอนด้วย
ขอบคุณมากนะคะ
สนุกฮะ
ไข่เค็มค่ะใหม่ๆเลยค่ะแวะชิมก่อนได้ค่ะสิบใบก็หกสิบจ้า
พอพอดีได้มาแล้วครับ ขอโทษที
หมูแดงค่ะหมูแดง อาจจะมีโยกบ้างคุณผู้ชมป้าพรขอโทษนะคะพอดีต้องล้วงเอาสตางค์ไป จ่ายโอ้ยนี่อะไรอีกแล้วอ่ะ ทอดมัน ทอดมันทอดมัน ดูทอดมันว้าบ ถุงเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อยจ้า
ถุงละหนึ่งร้อยทอดมันปลากรายนะคะอันนี้เต้าหวยนมสด เก็บแพ็คนะ เดินต่อค่ะ
มันจะไม่กองพี่ก้าขายไหมจ้าจริงๆเราแหละเดี๋ยวจะไม่กองจ้า
สติ๊กเกอร์ขายไงครับ
ฟิกเกอร์เจอฟิกเกอร์อีกแล้ว
ราคาไป อ๋อมีราคาแปะอยู่เดี๋ยวต้องใส่แว่นซะแล้ว
ปลากุเราปลากุเราขอดูปลากุเราแดดเดียว ปลากุเราแดดเดียวนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแกงบอน คุณผู้ชมคะ ก็ คลิปประพรพามาชมตลาดนัด ไอตลาดน้ำดอนหวายนะคะ
เนี่ย
คงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วล่ะค่ะ
จบคลิปที่เรือเนี่ย เรือนำเที่ยว
นี่ นี่เรือนั่งไป พาชมนะคะ พาไปเที่ยวเลาะแม่น้ำท่าจีนนะคะคุณผู้ชม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ